ครับ มื้อนี้สิมาสานแหเด้อ สิมาสอนวิธีการเอาแขนะครับ นี่ ตาแขสิฮอดละ เนี่ย ต่อไปสานไปเรื่อยๆครับ สานจนฮอดตาแขครับ นี่ครับ ฮอดตาแขแล้วครับ นี่ นี่ นี่แขครับ นี่ นี่เด้อ นี่ตาแข เฮาก็สานปลามาสี่รอบ เท่ากับสองตา ผ่าสองครับ พอได้สองตาแล้วเฮาก็มาเอาแขอีกเทื่อหนึ่ง นี่วิธีการเอาแข สานไปแบบธรรมดาก่อนครับ รอบหนึ่งปั๊บ เนี่ย เอาปลายกีมสอดเข้าไปในตาแห เนี่ย เอานิ้วก้อยคีบไอ้เชือกสานแหไว้ แล้วเอาปลายกีมมาสอดระหว่างตา แล้วก็ไป แล้วมาสอดห่วงปั๊บ ได้แล้วครับ ตาแห นี่ด้านหลังสิเป็นนี่แบบนี้ครับ มันสิเป็นสองเส้นแบบนี้ เนี่ย ตาแขครับ แล้วอีกวิธีหนึ่ง สี่วิธีนี้เป็นวิธีเสริมนะครับ วิธีสานแห นี่ครับ เอานิ้วก้อยหนีบเชือกไว้ เอาปลายกีมสอดเข้าไปครับ ม้วนเกลียวครับ นี่ สอดระหว่างตา สอดเข้าไปครับ นี่สิเป็นลักษณะจั่งซี้ สอดกีมเข้าไปครับ มือที่เฮาจับปลาสานแหนี่ เอามาหนีบไว้ หนีบไว้แน่นๆ แล้วให้มันหัดทกอันนี้ครับ เรียบร้อยครับ วิธีการเอาแขกับสานแหง่ายๆ เนี่ย ปั๊บ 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 เรียบร้อยครับ กำลังสานได้ 6 ศอกครึ่งนะครับ นี่ แห 6 เซนนะครับ นี่ครับ ตาแห ลมเลยนะครับ นี่ตาแห แหถี่ครับ แหถี่ โอ้ แหห่างว่าผิดครับ ขออภัย แหห่างครับ เนี่ย สวยงามครับ สวยงาม ขึ้นแห 17 ศอกนะครับ นะ จอมอยู่ซื่อนั่นนี่ สานปลาแล้วมึงครับ ปั๊บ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  เนี่ย ให้เป็นสี ผมเอาสีย้อมไหมมาย้อมนะครับ ต้มน้ำเดือดๆ แล้วเอาสีย้อมไหม สีใดก็ได้ครับที่เราต้องการ เทใส่จักซองครึ่งครับ เอาด้ายจุ่มลงไป สักพักเราก็ยกขึ้นไปตากแดด มาสานได้ครับ นี่ผมใส่สีม่วงนะครับเด้อ นี่ สานสลับเข้าไปมันก็เกิดความสวยงามไปนำครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ